สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการแกะกล่องครับผม ของที่ผมจะมาแกะในวันนี้ไม่ใช่บอร์ดเกมนะครับ แต่เป็นอุปกรณ์เสริมการเล่นบอร์ดเกมที่มีชื่อว่า Uber Stax ครับ มันเป็นของที่เรียกว่าเป็น stack เอาไว้วางการ์ดหรือ component นั่นเองนะครับ คือผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งในช่องซิมากิเมื่อนานมาแล้วนะครับ ใครสนใจไปดูกันได้นะครับ มันเป็นของที่เอาไว้ใช้ให้การจัดการ component บนโต๊ะนี่มันง่ายขึ้น ซึ่งผมอะก็ใช้มันอยู่แต่ผมมีตัวนี้เนาะแค่นี้นะครับ แล้วล่าสุดอะมีรุ่นน้องผมอะเขาติดต่อเข้ามาคนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยเขาขอซื้อผมต่อเพราะว่าเขาอยากได้มันมากนะครับ แต่ว่าเขาหาซื้อไม่ได้เขาไปดูที่ร้านละเล่นปกติเหมือนกับจะเคยขายตอนนี้ของหมดไปแล้วนะครับ ผมอะซื้อจากร้านที่มีชื่อว่าบอร์ดเกม Diary นะครับในใน Shopee ผมก็คุ้นๆว่าเอ๊ะผมเคยเห็นเขาขายอยู่เนาะผมก็เลยไปดูปรากฏว่ามันมีของมาเติมแล้วก็คือพวกนี้ครับซึ่งผมเองอ่ะก็รออยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมอ่ะใช้สีเขียวกับสีขาวซึ่งสองจริงๆมันมีหลายสีนะเล่าให้ฟังก่อนถ้าเกิดใครชอบเป็นสีรุ้งนะครับเป็น แอล จี บี ที คิว นะก็สามารถที่จะใช้หลายสีมาประกอบกันได้ครับผมแต่ผมอยากจะได้สีที่มันเป็นสีเดียวกันเพื่อให้มันดูแบบเป็นเป็นภาพรวมเดียวกันไม่ได้ลายตาเนาะผมก็เลยรอสีเขียวกับสีขาวอยู่ครับเมื่อหาลิงก์ให้รุ่นน้องได้ผมก็เลยไปซื้อมาเองด้วยจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้น่าจะหมดแล้วนะครับเท่าที่ผมเห็นนะเพราะรุ่นน้องผมก็ไปเหมาหมดเลยที่เหลือในร้านเนาะโหดโหดร้ายมากนะครับโอเคตัวของอันนี้นะครับมันดียังไงความเป็น Uber Stax ก็คือมันเอาไว้วางการ์ดครับผมคือเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับคือพวกบอร์ดเกมเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่ามันจะมีอุปกรณ์ประเภทหนึ่งอย่างเช่นพวกการ์ดหรือว่าพวก tile แต่หลักๆก็จะเป็นพวกการ์ดนะครับซึ่งมันจะมีการ์ดประเภทที่เราเรียกเป็น Open Open Draft หรือว่าเป็นอาต้านอาการ์ดในตลาดกลางยกตัวอย่างเช่นเป็นการ์ดที่มันจะเปิดโชว์ไว้ก่อนห้าใบสิบใบนะครับเมื่อจบรอบคุณมีสิทธิ์ที่จะหยิบการ์ดฟรีหนึ่งใบหรือเมื่อจบรอบคุณมีสิทธิ์ที่จะจ่ายตังค์เพื่อซื้อการ์ดเพิ่มเข้ามาในกองคุณเมื่อจบรอบคุณมีสิทธิ์ที่จะจั่วการ์ดเพิ่มจากในกองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะมีความเป็นตลาดการ์ดกลางแล้วกันซึ่งไอ้ตลาดการ์ดตรงนี้ครับมันมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาคุณนั่งเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่มันจะต้องใช้พื้นที่ในการวางการ์ดใช่ไหมสมมุติว่าการ์ดคือตรงนี้นะครับอ่ะเปิดการ์ดวางไว้นะครับหกใบแปดใบแล้วกันอ่ะแปดใบอย่างนี้นะครับจบ turn ปุ๊บผู้เล่น A B C มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกการ์ดทีเนี้ยปัญหาคือเวลาเราวางการ์ดเนี่ยมันจะมองชัดสำหรับบางคนใช่ไหมครับเพราะเวลาเรานั่งเนี่ยแต่ละคนจะนั่งจากคนละฝั่งของโต๊ะอ่าและปัญหาที่สองก็คือว่าเนื่องจากมันเป็นการ์ดแบนๆอย่างเงี้ยเวลามันวางลงไปบนพื้นที่โต๊ะเนี่ยมันจะกินพื้นที่เยอะครับดังนั้นทั้งสองปัญหานี้ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่จะมีบางคนเนี่ยจะต้องคอยชะโงกหน้าหรือว่าเดินมาดูการ์ดเรื่อยๆหรือกลับกันถ้าเกิดว่ามันเป็นการ์ดที่คุณเลือกใบไหนก็ได้เขาอาจจะมีการแบบว่าอ่ะถ้างั้นก็ใส่ไว้ในกองอย่างนี้แล้วกันเมื่อเมื่อถึง turn คุณคุณก็มาคลี่ดูแล้วกันคุณจะซื้อการ์ดใบไหนใช่ไหมซึ่งมัน มันไม่ง่ายในการใช้งานครับผม และหลาย ๆ เกมเนี่ยก็จะมีขนาดของการ์ดหรือว่าอุปกรณ์เนี่ยไม่เท่ากันนะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็จะมีเกมประเภทอย่างเช่น Food Chain Magnate เนาะที่มันจะมีการ์ดแยก ๆ ไปหลายอย่าง ซึ่งเขาก็มักจะมีการจัดการโดยการทำ Organizer แยกไปเลยอ่าอย่างเช่นว่าเป็น Organizer ที่สามารถที่จะเก็บ การ์ดทุกอย่างแยกเป็นชนิด ๆ แล้วก็รวมไว้ในกล่องได้ เมื่อคุณจะใช้งานคุณก็แค่เปิด Organizer มา แล้วก็สามารถที่จะเอาไปวางวางวางทำเป็นตัวโชว์แบบนี้ได้เลยใช่ไหมครับอ่าแต่ปัญหาก็คือว่าของที่มันเป็นเฉพาะทางต่อหนึ่งเกมเนี่ยมันใช้กับหลาย ๆ เกมไม่ได้ครับผมในขณะเดียวกันเนี่ย Uber Stax มันก็เลยแก้ไขปัญหาตรงนี้ เพราะว่าแต่ละชิ้นของมันเนี่ยจะมีขนาดเล็กมากครับหนึ่ง หนึ่งถุงเนี่ยมันจะมีอยู่ หก ชิ้นนะครับมีความเป็นเลโก้จัด ๆ เลยนะครับนี่ อ่าใน หก ชิ้นเนี่ยคุณสามารถประกอบออกมาเป็นแบบไหนก็ได้ที่คุณต้องการ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็จะมักจะเป็นแบบนี้นะที่เข้าใจกันนะครับ ก็คือจะเป็น stand ที่สามารถที่จะวางการ์ดได้หลาย ๆ ชั้น อันนี้ไม่ไม่จำกัดนะครับ สามารถวางทำเป็น หนึ่ง ชั้นก็ได้ สอง ชั้น สาม ชั้น แล้วแต่ความสามารถในการจินตนาการของคุณเลย เพราะว่ามันก็คือมีความเป็นเลโก้แล้วก็ใช้หลักฟิสิกส์พื้นฐานนะฮะโอเค คราวนี้ข้อดีของมันคืออะไร เนื่องจากมันมีขนาดเล็กดังนั้นเนี่ยมันสามารถเอาไปสร้างประกอบออกมาเป็นที่วางของเนี่ยได้หลากหลายมาก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการ์ดของแต่ละเกมมันก็มีขนาดไม่เท่ากันเนาะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อันเนี้ยผมจะเปิดเป็นอ่าตลาดการ์ดกลางแล้วกันให้คุณเนี่ยมาดูการ์ด ก็จะเห็นว่า นี่คือรูปร่างของการใช้การ์ดมาตรฐานนะครับ นี่มันก็จะสามารถวางการ์ดได้ค่อนข้างเยอะเนาะ และเมื่อเทียบว่ามันจะใช้พื้นที่น้อยลงครับ เพราะมันมันก็จะวางในเรียกว่าเป็นแนวตั้งเป็นหลักแล้วกันเนาะ และอย่างเงี้ยเมื่อคุณเอาไปวางสักหนึ่งจุดเนาะเพื่อนๆที่จะมองเห็นจากทุกฝั่งอะครับก็จะเห็นได้เท่าๆกัน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราใช้เวลาในการหยิบการ์ดไม่ได้นานถูกไหมจริงๆเวลาที่เราใช้นานคือเวลาในการมองครับ เมื่อเราเนี่ยมอง คนที่นั่งอยู่เนี่ยด้วยระดับสายตาแล้วก็มองตรงไปเนี่ยมันจะสามารถที่จะมองได้ชัดจากหลาย ๆ มุมและ แล้วก็ ทำให้เราไม่ต้องคอยเอื้อมมาดูหรือว่าชะโงกมาดูตลอดเนาะหรือว่าถ้าเกิดจะหยิบใบไหนเนี่ยมันก็หยิบออกมาได้เลย โดยที่ไม่ได้ไปยุ่งกับใบอื่นเนาะไม่ต้องไปคอยจิกจากพื้นจากโต๊ะขึ้นมา หรือว่าไม่ต้องคอยคลี่การ์ดจากกองทั้งหมดครับผมอาประมาณนี้ประมาณนี้ นี่คือข้อดีของ Uber Stax ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากพอมันเป็นของที่สามารถใช้ได้กับทุกเกมเนี่ย ดังนั้นถึงคุณจะต้องจ่ายตังค์จำนวนหนึ่ง แต่ว่ามันก็เป็นเงินที่จ่ายแล้วจบ เพราะว่าคุณสามารถใช้ได้กับเกมส่วนใหญ่เลยนะครับ จริงๆผมคิดว่ามันอยู่ที่คุณเลยว่าจะจินตนาการในการต่อออกมาให้มันเหมาะสมแค่ไหนครับผม คราวนี้มาดูใกล้ๆอีกนิดหนึ่ง อีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจก็คือผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยโอเคว่าอาจจะใช้ วัสดุแล้วก็หน้าตาเนี่ยไม่ได้โดดเด่นเนาะ มีความเหมือนกับเลโก้เสียเป็นส่วนใหญ่เลย แต่ว่าการใช้งานจริงผมรู้สึกว่าเขาออกแบบดีครับผม เรื่องของตัวเนี่ยความเอียงหน่อยๆ ให้เขารู้สึกว่าเวลาคุณวางแล้วเนี่ยมันจะ set default ว่าให้มันเอียงหน่อยๆ ดังนั้นเวลาคุณวางการ์ดเนี่ยการ์ดมันจะไม่ค่อยหล่นออกมาง่ายๆครับ แล้วก็เรื่องของความหนาร่องที่เอาไว้วางการ์ดเนี่ยก็จะหนา ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่วางแค่การ์ด มันสามารถวางพวก tile หรืออะไรบางอย่างที่หนากว่าเดิมได้ เพราะว่าบางเกมมันไม่ใช่การ์ดเนาะ จะเป็นพวก tile ที่ใช้ในการสุ่ม แล้วก็จะมีเงี่ยงตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อให้มันคอยรั้งการ์ดไม่ให้หล่นออกมาได้อ่า ซึ่งทุกอย่างเนี่ยทำมาดี ความคมไม่มีเลยนะ ดังนั้นเนี่ยโดยพื้นฐานหลายๆครั้งถ้าเป็นพวกของ handmade หรือว่าเป็นอ่าของที่ทำในไทยแล้วกันนะครับ ต้องคอยระวังนะสำหรับคนที่อ่าใช้พวกนี้เนี่ย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาเก็บเหลี่ยมเก็บมุมไม่ดี ผมเคยซื้อแล้วผมรู้สึกว่ามันคมเกินไปนะครับ มันไปบาดพวก tile หรือว่าพวกกระดาษ ก็ต้องคอยระวัง ซึ่งอันนี้ไม่มีนะ มีความมนแม้กระทั่งตัวของเดือยที่ใช้ในการประกอบไหมครับ ก็จะเน้นว่ามันจะมีความอ่าความ มนในส่วนปลาย ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณประกอบจริงเนี่ย มันจะเข้าง่ายนะ มันจะเข้าลงไปในตัวเดือยฝั่งตัวเมียเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ ก็เรียกว่ามันมีการออกแบบที่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆแล้วกัน ถึงแม้ว่าหน้าตามันอาจจะดูไม่ได้ว้าวมากนะครับ โอเค คราวนี้ นี่คือทั้งหมดราคาของมันนะครับ Uber Stax ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาท สำหรับผมบอกเลยว่านี่คือราคาที่ไม่ถูกเลย นี่คือ Uber Stax นะครับ ราคา สามร้อย กว่าบาท หก ชิ้นนะ ในรูปที่ผมโชว์ตรงนี้นะครับ ก็คือจะใช้ทั้งหมด สาม ชุด ก็คือจะมี สอง ชุดเป็นตัวรางนะครับ ก็จะคือเป็นสีเขียวเนาะ จะเห็นว่า หนึ่ง ก็คือ หก ชุด โทษที หนึ่ง ชุดมี หก ชิ้นนะครับ ก็คือ สอง ชุด สิบสอง ชิ้น แบ่งเป็น สี่ สี่ แล้วก็ สี่ ก็คือ อ่า สิบสอง ชิ้น แล้วก็ส่วนสีขาว หนึ่ง ชุดครับผม หก ชิ้น เอามาทำเป็นส่วนของฐาน แล้วก็ไอ้นี่ ไอ้ตรงที่เป็น เป็น อ่า ตรงแกนกลางเนาะ ซึ่งนั่นคือข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือคุณไม่ได้เสียตังค์เฉพาะการซื้อตัวราง แต่คุณต้องเสียตังค์เพื่อประกอบส่วนฐานด้วย ดังนั้นยิ่งคุณต้องการใช้รางที่มากขึ้น ยาวขึ้น สูงขึ้นนะครับ คุณต้องใช้ฐานที่มากขึ้นด้วย และทุกอย่างนี่คือตังค์ครับ เผลอๆเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้ฐาน สองสาม ชุดอะ ก็คือแค่ค่าฐานก็พันหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ต้องเสียค่ารางอีก ผมเนี่ยซื้อครั้ง อ่า ครั้งแรกเนี่ยก็คือ สาม ชุดเนาะ ก็ประมาณพันหนึ่ง แล้วก็ครั้งหลังเนี่ยอีกประมาณ หก ชุดก็ สองพัน ครับผม เพื่อนผมที่ไปซื้อตามผมเนี่ย เหมาร้านเลยน่าจะประมาณ สี่พัน น่ะ ซื้อไปจัดหนักมากนะครับ แต่ก็น่าจะเอาไปใช้ได้หลายเกม สำหรับผมเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณลังเลนะครับ อ่า คุณลองดูตัวเองก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยคุณมีปัญหาแค่ไหน ถ้าเกิดคุณเล่นคนเดียว คุณมีพื้นที่โต๊ะเยอะๆอยู่แล้ว คุณไม่ได้ต้อง อ่า ตั้งในจุดที่คุณ คุณมองไม่เห็นนะครับ เล่นแค่คนสองคนที่บ้านอะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องมีครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลองนะครับ หรือว่าคุณมีปัญหาประเภทนี้เนี่ย ก็แนะนำว่าซื้อสักชุดสองชุดก่อนก็ได้นะครับ เอามาลองใช้เป็นฐานหนึ่งชุดก่อน แล้วก็คุณจะเริ่มรู้เองว่า อ่า ความสามารถของมันเนี่ยจะรองรับเกมประเภทไหนได้บ้าง คุณอาจจะเริ่มต้นจากเกม อ๋อ เกมนี้ฉัน อ่า วางการ์ดแค่ หกเจ็ด ใบ เป็น Ticket to Ride เนาะ อาจจะวางการ์ดตลาดแค่ ห้าหก ใบ มันก็พออยู่แล้วนะครับ แต่พอคุณมีเกมอื่นที่คุณอยากจะเอามาใช้ด้วย คุณก็จะเริ่มมีปัญหาถูกไหม จังหวะนั้นคุณก็ซื้อเพิ่มก็ได้ครับ ซื้อเพิ่มอีกชุด สอง ชุด คุณก็จะเริ่มรู้แล้วว่า โอเค ถ้าคุณต้องการ อ่า รางที่กว้างขนาดนี้เนี่ย โอเค ฐานหนึ่งชุดไม่พอแล้ว คุณจะต้องยอมจ่ายตังค์เพิ่มซื้อ เพื่อซื้อ อ่า เพื่อซื้อฐานนะครับ อย่างนั้นก็ค่อยซื้อเพิ่มก็ได้ ก็มันเป็นของที่ผมมองว่าภาพรวมเนี่ยถ้าเกิดมันจะต้องการให้รองรับทุกเกมเนี่ย มันต้องใช้หลายชุดครับ และมันหลายตังค์ แต่ว่าผมก็การันตีได้ประมาณหนึ่งว่า คุณจะเจ็บ แต่ว่าคุณจะรองรับเกมจำนวนเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีความ versatile เนาะ สามารถที่จะปรับรูปแบบรูปร่างได้เสมอ อืม ก็เป็นของที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างใช้ได้ดีอะเนาะ แล้วก็ช่วงเนี้ยพอดีเห็นคุณจุ๊กนะครับ คุณจุ๊กก็เป็นหนึ่งในบอร์ดเกมเมอร์ที่เขาเนี่ยก็มีคอนเทนต์ในอินเทอร์เน็ตอะเนาะ เขาก็กำลังเริ่มทดลองใช้งานอยู่เหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้กระแสมันมา ก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับสำหรับ Uber Stax อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจนะ ถึงแม้ว่าราคาจะแพงมันไม่ได้ อ่า มันเป็นของที่ผลิตในจีนนะ แต่ว่าไอเดียมันมาจากฝั่งน่าจะยุโรปนะครับ ก็เลยทำให้เข้าใจแหละว่าฝรั่งเขาก็จะมีราคาแบบฝรั่งอะเนาะ อืม ก็สำหรับคนสนใจก็ไปลองดูครับผม อ่า ผมไม่แน่ใจว่าช่วงนี้จะยังมีของอยู่หรือเปล่านะ แต่คาดว่าก็จะมีการสั่งมาขายเรื่อยๆแหละ เพราะว่าร้านเกมเขาขายได้เขาก็สั่งมานะครับ เป็นของที่ผมรู้สึกว่า เป็นหนึ่งในของที่ อ่า มีในกลุ่มก็ไม่ได้เลวร้ายนะ อีกอย่างนึงครับสำหรับคนที่เล่นเกมประเภทที่เป็นความลับ ที่จะต้องมีการถือการ์ดในมือห้ามให้เพื่อนเห็นเนี่ย ก็สามารถปรับขนาดให้มันเล็กลง แล้วก็เอามาใช้แยกกันได้เนาะ อาจจะมีการปรับสีด้วยให้มันเป็น เป็นสีของแต่ละคนครับผม ก็ประมาณนี้เลย ใครสนใจก็ไปลองหาดูนะครับ เป็นของที่โอเคนะ ผมก็ ผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้ดี ถึงแม้ว่ามันจะหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ ใครสนใจก็ลองหาดูนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ